คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หัวมูน่ะ หัวมูน่ะ เนี่ยบอกว่าสีแดงมันต้องอันนี้
โอ้ยไม่เข้าใจเข้าใจ ดีทุกอย่างเด้อไม่ดีทุกอย่างเด้อ ไม่เข้าใจดีว่ะ
สันตุจุปันนวาอเนกังอันตรายาปิรินันสันตุเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตวันสาจะอายุยติวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
อรหังสัมมา อัลละหังพร้อมติดจ้ะ อัลละหังสัมมา
สัมพุทโธภควา พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปทีหลังก็กันแล้ว
จ้าดิ
จ้า
อาจารย์แล้วก็
ฮะ
อาจารย์แล้วก็ อันนี้ประเคนเสร็จแล้ว รับรับพรด้วย
เออไปใช้ได้ประเคนนะ
เคนแล้ว
จ้าจ้าสาธุจ้าแกนเอาเลย
วันที่สิบแปด มีนาคม ช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีพิธีบวงสรวงเทพเทวา
โอ้ รวยรวย อยู่ไหนล่ะ
หรือเก้าวะ เอาออกมา ถ่ายที่ดูเอา
โอ้กระเด็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
อันนี้ กระเด็นกระเด็นขึ้นมาบนโต๊ะเลยนะเนี่ยเลขเนี้ยเลขเนี้ย
กูว่าเก้า
สงสัยสงสัยให้มาบอกเลขสงสัยบอกว่าเลขหวยอยู่บนโต๊ะแน่เลยอ่ะหากันแทบตาย อุ้ยหันหนีอุ้ยหันหนีหันมาหาเองอ่ะเออ
อ๋อหันไปทำไมฮะ
หันทิศทาง
เออ
หันหนีด้วยดิ
หันมาหาเองพอดีเลยอ่ะโอ้ย
ทูบหันหนี
ลูกหันมาหาเองพอดี
ไอ้เหนียวทีแรกตั้งอย่างงี้มันเลยหันมานี้
เออหันมาให้คนนี้เลยอ่ะเฮ้ย
หันหน้าหันหน้าหน้ากำลังจะตั้งกล้อง
ไอ้ตูแม่หันควักมาตะกี้เนาะ
หันมาควักมาหายเลยอ่ะ
อ่ะหาว่าแปดหรือเก้า
เฮ้อ แกหันมาเองตะกี้เนาะ
อ๋อมันยังบ่จบ
อย่าปากอย่าปากสยศอย่าปากดูใครดูมันเอา หันมา
ก็
ตัดเล่นเอาเด้อ อืมได้แล้ว อ้าวโชคดีรวยๆสิบหกมีนานี้
ได้แล้วหันกลับที่เก่าที่
รวยๆรวยๆค่ะทุกคน